ตัวนี้ก็คือ V2A นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่ารถไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ค่ะที่เขาจะขายในประเทศไทยนะคะ ก็คือตัว Deepal L07 ค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ Red Dot Award ค่ะ 2023 ค่ะ Deepal S07 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเป็นรถยนต์ที่เป็น SUV ไฟฟ้าค่ะ 5 ที่นั่งนะคะ สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ เขาจะเปิดให้จองช่วงเวลา 2 วันก่อนนะคะ ก็คือ 27 28 29 นะคะ สวัสดีค่ะ นุช Auto Society นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่งานนะคะ 2023 นะคะ ฉางอัน Southeast Asia Press Conference ค่ะ ซึ่งเป็นงานนะคะที่จัดยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ฉางอันนะคะก็คือแบรนด์รถยนต์นะคะที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ และตอนนี้นะเขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยค่ะ ถามว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะอยู่ยาวนานแค่ไหน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ เขาพาพวกเราไปที่ระยองค่ะ ไปดูการวางศิลาฤกษ์ค่ะ เพื่อจะสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเขาค่ะมุ่งมั่นมากเลยค่ะว่าจะทำรถไฟฟ้าที่เป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยจำหน่ายทั่วโลกค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก่อนหน้านี้เราทำเห็นนะคะตัวบิลบอร์ดนะคะ เป็นฉางอันมั่งเป็นรถมั่งค่ะที่เขียนอยู่ตามแบบว่าป้ายทางด่วนต่างๆนะคะ ก็คือหลายๆ คนก็สงสัยนะคะ วันนี้ค่ะเขาก็จะมีงานแถลงข่าวด้านในนะคะ ว่าเขาคือใครมาทำอะไรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะไฮไลท์ของเขาก็จะคือนำรถไฟฟ้านะคะ 2 รุ่นค่ะมาจัดแสดงนะคะ ก็คือตัว Deepal S07 และ Deepal L07 ค่ะ ซึ่งด้านในนะคะเขาบอกว่ามีนิทรรศการรถยนต์ของฉางอันมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าภายในงานเป็นไงบ้างค่ะ เข้าไปดูกันในงานเลยค่ะไป พอเราเดินเข้ามาในงานนะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะ ว่าจะมีรถคอนเซปต์นะคะ อยู่ทางด้านในค่ะ ตัวนี้ก็คือ V2A นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่ารถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ประตูเขาเปิดขึ้นมาค่ะ เหมือนแบบว่าปีกนกเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีรถคอนเซปต์มาจอดโชว์2คันก็คืออวตาร 12 นะคะ ส่วนรถที่เขาจะขายในประเทศไทยเนี่ย 2ตัวก็คือ Deepal L07 แล้วก็ Deepal S07 ค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านข้างเรานี่เองค่ะ ข้างๆนุชนะคะก็คือตัวนี้ค่ะที่เขาจะขายในประเทศไทยนะคะก็คือตัว Deepal L07 ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัว Fastback นะคะรถไฟฟ้าคันแรกในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ของฉางอันนะคะได้รับรางวัลนะคะ Red Dot Award ค่ะ 2023 ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็คือโดดเด่นเรื่องการออกแบบภายนอกและภายในอย่างพิถีพิถันนะคะในการสรรสร้างนะคะของทีมดีไซเนอร์ระดับโลกค่ะ นี่นะคะก็คือตัว Deepal L07 นะคะข้างๆกันนี่นะคะก็คือตัว Deepal S07 ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเป็นรถยนต์ที่เป็น SUV ไฟฟ้าค่ะ5ที่นั่งนะคะสะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ผ่านการผสมผสานเทคโนโลยีการขับขี่นะคะล้ำสมัยเข้ากับการออกแบบที่เรียบหรูค่ะ สองตัวนี้นะคะทางฉางอันเนี่ยเขาวางแผนการจำหน่ายและการให้จองนะคะก็คือวันนี้วันที่ 27 นะคะก็คือเขาให้จองตั้งแต่บ่าย 3:15 นะคะแล้วก็ไปสิ้นสุดที่วันที่ 29 นะคะครั้งเนี่ยเขาจะเปิดให้จองช่วงเวลา 2 วันนี้ก่อนนะคะก็คือ 27 28 29 นะคะแล้วส่วนด้านบนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านอกจาก 2 คันที่เขาจะขายแล้วเนี่ยเขายังมีคันอื่นๆนะคะที่มีมาจัดแสดงด้วยค่ะ หลังจากที่เราพาทุกท่านนะคะเดินดูรถต่างๆนะคะที่เขาเอามาจัดนิทรรศการแล้วก็มาแสดงให้เราชมแล้วนะคะเดี๋ยวถึงเวลาแล้วค่ะที่เขาจะมีพิธีเปิดนะคะด้านหลังเวทีค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าความยิ่งใหญ่อลังการของทางฉางอันที่นำเข้ามาที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างดูเลย
สวัสดีครับ VIP guests, before we progress to our next section.
บริษัท TPAC อุตสาหกรรม ดิฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะ โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น 7 เท่านะคะ
接下来。
The last today has entered the fast globalization and expanding.
Development report Asian Smart mobility, car future and create better future.
It is expected our responsibility to bring Chang'an Smart
Gentlemen, good afternoon. It's a great pleasure to have
Among these locations,
with the constantly innovative
热烈的掌声，欢迎各位的到来。เรียบร้อยนะฮะ โอเค อัน美非常感谢นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ และลำดับถัดไปนะครับ